พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่มาทำอะไรครับ
วันนี้พี่มาเรียน
มาเรียน
เรียนยืดดัด ทุกอย่างที่วัยรุ่นต้องการพี่ก็เลยมา มันเรียกร้องกันเยอะ
เหรอ
ใช่
อ๋อพี่อยู่ที่ไหนครับพี่อยู่ที่ไหน
พี่อยู่หนองพอก
อยู่หนองพอกจังหวัด
ตัด ร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ใช่
แล้วเห็นช่องทางติดต่อมาจากทางไหนเห็นผมได้ไงรู้จักร้านผมได้ไง
จาก TikTok
อ๋อจาก TikTok
ค้นหาชื่อเลย
อืม
ว่าอยากเรียนใกล้ๆแถวสารคามขอนแก่นอะไรเงี้ยก็ขึ้นเลย
อ๋อก็เลยได้ติดต่อมาหาผมในวันนี้
ใช่เห็นปุ๊บหนึ่งคลิปสองคลิปโทรเลย ไม่รอนาน
โทรเลย
ใช่
ที่ร้านนี้แบบทำอย่างอื่นบ้างไหมครับนอกจากตัดผม
ไม่ได้ทำเลยก็เนี่ยแหละใช่ก็ตัดอย่างเดียวใช่
ไม่ได้ทำเลย เคมีพี่ไม่ได้ทำเลยถูกไหมครับ
เคมีไม่ได้ทำ
ลูกค้าเรียกร้อง
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาหาที่เรียน
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยเห็นผม
ใช่เห็นเห็นนิกเนี่ยแหละ ไม่รู้หรอกว่ารับสอนไหมแต่ว่าก็ลองลองโทรดูใช่
ลองโทรดู ครับผมเห็นความตั้งใจของพี่ด้วยเนาะเพราะว่าเราเราก็อยู่ในสายงานอาชีพเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือคนเรียนตัดผมก็เยอะนะครับแต่ว่า การที่เราทำยืดดัด อะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมก็ยังน้อยอยู่
ค่ะ
ยิ่งต่างอำเภอนี่ยิ่งหาทำหาที่ทำยาก
ใช่
พี่จะมาเรียนวันเดียวให้มันจบเลย มันเป็นไปไม่ได้เลย นะครับเป็นไปไม่ได้ถ้าพี่จะมาเรียนวันเดียวเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าขนาดทฤษฎีที่ที่พี่จะมารับฟังอย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่หมดเลย มันต้องให้เวลากับมันด้วยเราต้องได้ลงหัวจริงด้วยผมก็เลยอยากจะให้พี่ มาอยู่กับผมสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพี่จะได้เรียนรู้ ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอเรียนจบจากผมไปปุ๊บ
ดีค่ะดี
พี่ก็สามารถที่จะ ไปดูแลลูกค้าพี่แบบได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับก็จะลองผิดลองถูกที่นี่ ครับผมก็จะสอนให้แบบพี่เป็นเลยแต่ถ้าพี่เรียนแค่วันเดียว มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยไปเรียนวันเดียวแล้วเป็นเลย <laughs> ไม่มีทางครับ หลายหลายคนที่ทักมาหาผมต้องการที่จะมาเรียนวันเดียว ผมให้ไม่ได้ ถ้าออกจากผมไปปุ๊บมันก็กลายเป็นงูปลาปลาไปเลยอ่ะ
อืม
ใช่มันเสียนะ อย่างที่ผมเคยบอกพี่อ่ะ ถ้าพี่มีความตั้งใจปุ๊บถ้าผมรับพี่ปุ๊บผมต้องสอนให้พี่ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุด ทุกอย่างที่ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหลายๆปีผมจะผมจะสอนให้พี่แบบให้มันย่นระยะให้มันง่ายที่สุดพี่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอ่ะเข้าใจปะ
ค่ะ
ใช่ม้วนแบบนี้รีดผมแบบนี้ อืมแบบนั้นเลย ผมจะให้พี่เรียนเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือว่าเจ็ดวัน นะครับสิ่งที่ผมจะสอนให้พี่นะครับก็มียืดวอลลุ่ม นะครับยืดตรงธรรมชาติ
ค่ะ
เนาะ ดัดวอลลุ่ม ดัดหยิกวัยรุ่นอเมริกา ดัดฟอยล์แล้วก็ down perm
ดาวเพลิง
แล้วก็ up perm
อืม
ใช่ครับ ก็คือจะสอนให้หมดเลย
อืม
นะครับ
ต้องขอบคุณคุณนิกมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับพี่โอเคครับยังไงพี่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ หอบเอาวิชาความรู้นะครับ ไปดูแลลูกค้าพี่เนาะ โอเคครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเจอกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ความหนาเวลาเขาแบ่ง เด้อ
บ่เกินหนึ่งนิ้ว
แมน มันสิเป็นมันสิเป็นหน้าหลังดอก อันนี้ไปทางหน้าเห็นบ่เครื่องหูนี่ เครื่องหูนี่เด้อปึ๊บโซนข้างหน้าเห็นบ่อ่าข้างหลังมาปึ๊บนี่เขากับแบ่งข้างหลังปึ๊บปึ๊บแบ่ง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 ไปปึ๊บ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้ามาตัดผมจะรับทรงไหนดีคะ
ตัดด้านข้างครับข้างบนก็เอาไว้ครับ
อ่ะวันนี้จะทำอะไรบ้างครับ
ก็มายืดผมด้วยครับ
ครับถ้างั้นตัดผมแล้วก็ยืดผมนะครับ
ครับ
มาเริ่มกันเลย
ปึ๊บเตะ ปึ๊บเตะ ปึ๊บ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 โลด อ๋อ หลังจากที่เราสอนหัวหุ่นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสอนทำหัวจริงๆเลยนะครับทำให้ลูกค้าจริงๆเลยนะครับเราจะได้รู้ว่าความรู้สึกที่ช่างนิกสอนให้แล้วนะครับจากหัวหุ่นกับหัวจริงมันก็จะแตกต่างกันนะครับเวลาลูกค้ามาเรียนกับผมหรือว่าคนที่มาเรียนกับผมนะครับที่เป็นช่างตัดผมอยู่แล้วนะครับก็จะได้เอาไปดูแลนะครับลูกค้าที่ร้านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องสอนให้เป็นจริงๆนะครับถึงจะสามารถที่จะปล่อยกลับบ้านได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่เป็นนะครับคุณมาเรียนเทคนิคกับผมแค่วันเดียวกลับไปผมว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ที่เขาไปเรียนกันแค่วันเดียวก็คืออาจจะไปเรียนแค่เทคนิคเพิ่มเติมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถึงจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ช่างนะครับคือคุณจะไม่มีความชำนาญเลยนะครับอย่างน้อยๆนะครับก็ต้อง ห้าถึงเจ็ด วันนะครับถึงจะมีความช่ำชองถึงจะมีความชำนาญนะครับเพราะว่าผมก็จะสอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็คือบอกประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะครับที่เรียนรู้มากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปแบบหลับหูหลับตาทำนะครับอันไหนที่ผิดเราจะไม่สอนนะครับเราสอนแต่สิ่งที่มันถูกต้องย่นระยะในการเรียนรู้นะครับทำให้เป็นให้เร็วที่สุดนะครับอ่า ช่วยกลับหลังพี่จะพาไปหน้าครับ กลับหลังกลับหลัง เออกลับหลัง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 ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอากับผมเลย ตักไม่หมดอ่า ตัวนี้มันก็ต้องเร็วพี่เห็นหรือยังทุกอย่างต้องเร็วหมดเนี่ยอ่าดีเออ เห็นแต่ที่
อ่าเราทำการยืดผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้าชอบชอบไหมคะ
โอ
ถูกใจไหม
ชอบครับโอเคมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการดูแลเส้นผมหลังการยืดนะคะ ก็คือลูกค้าอย่าเพิ่งสระนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ถ้าอยากสระก็คือสระได้พรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
ใส่ทรีทเมนต์ใส่ครีมนวดได้ปกติค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาใช้บริการโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ลูดมา ปึ๊บลูดมาให้หุ้มปลายพอ นิ้วโป้งกับนิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดมันไว้ ปึ๊บฝั่งนี้ ปึ๊บ อืมพอใส่อย่างนี้ปึ๊บโทษนะปึ๊บจับไว้ถอยมานิดนึง ดึงสกรูเข้าไปนิดนึงปั๊บมันจะถอยนิดนึงแล้วปลายมันจะเก็บได้หมด อ่ะหมุนเข้าไป สอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายสอนแบบจับมือทำนะครับช่างนี้จะต้องสอนให้เป็นนะครับก่อนที่จะออกไปดูแลลูกค้าที่ร้านของตัวเองนะครับส่วนใหญ่ช่างนิกนะครับจะรับสอนเฉพาะคนที่เป็นช่างตัดผมอยู่แล้วนะครับแล้วขาดความรู้ทางด้านเคมีนะครับยืดดัดทำสีอะไรพวกนี้นะครับอ่าสามารถมาเรียนเพิ่มเติมกับช่างนิกได้นะครับสำหรับร้านตัดผมชายนะครับที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่นะครับอ่าผมสอนแบบคือสอนต้องสอนให้เป็นเลยนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหรือว่าห้าวันนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้ามาทำอะไรคะ
วันนี้มาดัดผมครับ
ดัดดัดมีหลายแบบค่ะอยากได้แบบไหนคะวอลลุ่มหรือว่า
อืม อยากได้แบบ
ดัดไหนคะ
ดัดวอลลุ่มครับผม
อ๋อได้เลยค่ะ
ที่ไม่หยิกมาก
ค่ะได้เลย เดี๋ยวพี่ขอดูแลให้นะคะเดี๋ยวดูแลให้วันนี้ค่ะ
เออครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะลูกค้า
สวยอยู่ครับ
ถูกใจไหมคะ
ชอบ
<laughs> พี่ทำนานเกินไปไหมคะ
<laughs> ได้อยู่ครับ
<laughs> ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างพี่มาเรียนที่นี่
บอกตรงเลยนะครั้งแรกที่ยังไม่เคยได้เรียน
ครับ
ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำแล้วก็ไม่เคยทำเลย รู้สึกขาดความมั่นใจมาก คิดหนักมาสองปีแล้วยังไม่ ว่าจะทำยังไงใช่
สองปีแล้ว
เราก็ต้องพยายามเพราะว่าเป็นงานมันไม่เหมือนกันกับตัดผม เป็นงาน ต้องละเอียดหน่อยหมายถึงว่า มือเราต้อง อ่อนมันต้องคล่องกับมือเนาะ
ครับ
เรายังไม่เคยทำมันก็รู้สึกแข็งๆหน่อยได้
มาเรียนที่นี่ก็คือเป็นยังไงบ้างถามว่าแบบอ่าก็คือพี่เข้าใจมากน้อยขนาดไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้เข้าใจมาก แต่ว่าสิ่งที่พี่ขาดคือประสบการณ์ใช่ยังไม่คล่องตัวยังไม่อะไรแต่ความรู้ความเข้าใจอะไรก็คือ
ประสบการณ์ อืม
ทฤษฎีเข้าใจหมดแล้ว
เข้าใจหมดแล้ว
สามารถเขียนออกมันมาเป็นตัวหนังสือได้แล้วครับครับ
ใช่ไหมครับ อ่ารู้รู้หมดทุกอย่างว่าต้องทำยังไง
รู้หลักการว่าต้องทำยังไง
นะครับ
มั่นใจอ่ะมั่นใจ
มั่นใจ
มากขึ้นว่าต้องทำยังไง
ครับแล้วก็ก็คือพี่มาเรียนที่นี่ผมก็จะ ให้พี่อะทำหัวจริงด้วยถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่า
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่ประทับใจมากเลย
คือ
คือ นี่เลย ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหลังจากการทำเคมี
อ่า
มีที่เดียวที่นั้นที่ร้านน้องนิกนะครับแล้วอันนี้เป็นของน้องนิก
ใช่ครับเป็นแบรนด์ของผมเลย
แบรนด์ของน้องนิกเลยเหรอคะอืม
ใช่ครับ ตอนนี้มันเป็นเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับผม
เหรอคะ อืม
มันจะเหมาะสำหรับผมผู้ชายที่ทำเคมี ยืดดัดทำสี
อืมแล้วอ๋อพี่ต้องมีแล้วแหละ
นะครับ ใช่ครับก็คือของเรานะครับผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสภาพเส้นผมผู้ชายโดยตรงหลังจากที่ทำเคมีเสร็จแล้วนะครับเป็นทรีทเมนต์นะครับ
อืม อืม
คุณสมบัติของมันก็คือบำรุงนะครับบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูสภาพเส้นผม
ครับ
และที่สำคัญคือล้างสารเคมีหลังจากที่ เราทำเคมีเสร็จ
ทำทำเคมีใช่
นะครับเพราะว่าตัวนี้สารสกัดทุกอย่างนะครับก็จะเป็นออร์แกนิกนะครับชื่อชื่อแบรนด์ก็คือว่าออร์แกนิกโก
อืม
ฟังแต่ชื่อเนาะออร์แกนิกโก
ใช่ เฮ้ยมันลื่นจริงๆนะคะทุกคน
นะครับ เห็นไหม ถามว่า present ไหมก็ present นั่นแหละนะครับแต่ของเราก็คือว่าเข้มข้นในปริมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อืม
นะ
ค่ะ
สำหรับผู้ชายก็คือเวลาคนเดินทางขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับพกพาได้
พกพาได้เหรอคะ โอ้
ใช่ครับแล้วผมผู้ชายมันไม่ได้ใช้เยอะ
อืมใช้ประมาณไหน
นะครับ แค่นี้
อืม
อ่ะบีบให้ดูเลย
โอ้
อืมหอมนะครับ
อืมหอม
มันจะเข้มข้นมากนะครับ เนี่ย
ทาแล้วลื่นเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วเราก็ทา
ลื่นมากเลย
ทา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 
ได้ลองแล้วค่ะได้ลองแล้วลื่นจริงนุ่มลื่น
ทานะครับ ทาลงตั้งแต่หนังศีรษะจนจะหลดปลายที่เน้นส่วนใหญ่ก็คือเขาจะไม่เน้นไม่เน้นลงติดหนังศีรษะแต่ของผมน่ะลงตั้งแต่หนังศีรษะได้เลย
เพื่อ
จะหลดปลายเพื่อชำระล้างสารเคมีที่ตกค้างโดยที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
เพื่อล้าง โอ้เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ
เหมาะมากเลยกับ
คือ
ผู้ชายท่านไหนที่ทำเคมีใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ตัวเนี้ยผมก็จะให้พี่พัฒนะครับผมเอาไปดูแลลูกค้าด้วย
ครับ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับที่ร้านนะครับไม่มีที่ไหนนะครับมีที่นี่ที่เดียว
ครับ ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าของแบรนด์เอง
โอ้สุดยอดเลยน้องนี่เก่งมากเลยค่ะ
นะครับ ใช่ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราก็จะลง ขายนะครับผมตามช่องทางต่างๆใช่ครับ
ติ๊กตอกใช่ไหมคะติ๊กตอกอืม
TikTok นะครับในตะกร้า TikTok ก็จะสามารถสั่งได้
อืม อ๋อ
นะครับเร็วๆนี้นะครับจริงๆของก็มีเต็มตู้เลยนะตอนนี้นะนะครับอ่ะ นี่ครับ ตอนนี้ของก็มีเต็มตู้เลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ขายแบบลงขายตามสื่อออนไลน์นะครับอ่านะครับเนี่ยครับ ของเพิ่งมาลงเร็วๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเอาลงนะครับผม ตะกร้า TikTok นะครับ หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับเผื่อใครอยากจะสั่งซื้อนะครับอ่าโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยหาผลิตภัณฑ์ทำผมยากนะ
ค่ะใช่ใช่
ใช่ครับ แล้วก็ร้านตัดผมผู้ชายนะครับ ร้านที่ทำผมผู้ชายนะครับ ที่กำลังหาอยู่แบบอะไรที่มันตอบโจทย์จริงๆสำหรับผมผู้ชาย
ไม่ทำเคมีก็ทำได้นะคะ
คุณ อ่าคุณสามารถเอาตัวนี้นะครับผมเอาตัวนี้นะครับผมเอาไปดูแลลูกค้าได้
ใช่
เอาไปนำเสนอลูกค้าได้นะครับ เพราะว่าล้างสารเคมีด้วย แล้วก็บำรุงแต่โคนจะหลุดไปนะครับ สารสกัดเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะครับ ฝากฝากแบรนด์ออร์แกนิกโกไว้ด้วยนะครับผม ก็คือพี่มาเรียนที่นี่ผมก็พยายามให้ทำหัวจริงทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับ
จะได้เรียนรู้ด้วยว่าเออทำแล้วสัมผัสหัวจริงแล้วนะครับ ม้วนดัดยืด มันจะได้แบบเวลาเราไปทำเองที่ร้านดูแลลูกค้าที่ร้านก็จะได้แบบ ทำได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่มาอยู่ที่นี่กี่วันแล้ว
ครับ วันนี้วันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดแล้วเนาะ
ครับ
ก็คือจริงๆก็เรียนทั้งหมดประมาณหกวัน
ครับ
เนาะ โอเคครับ ก็พี่รู้สึกยังไงอ่ะพี่มาเรียนกับผม
นี่ก็สอนเต็มที่ให้ความรู้เต็มที่
ครับ
ดูแลอย่างดี
ครับ
ไม่รู้สึกเก่งนะ นี่เป็นคนเป็นกันเอง
อืม ครับ
ดีมากค่ะ ดีมาก
ยึดตัวเลย
ไม่ได้ตัว จริงไหมจริงๆเขาพูดจริง
อ๋อโอเคครับ ยังไงผมก็ขอบคุณพี่พัฒน์เนาะที่ให้ความไว้วางใจ
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจที่จะ ให้ผมเนี่ย ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับเคมีในด้านการทำผมผู้ชาย ยืด ดัด เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนาะ
ค่ะ
ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ผมขอให้พี่ มีรายได้ที่มันเยอะขึ้นเนาะ
สาธุ
มีรายได้ที่มันเยอะเยอะขึ้น
สมพรปากนะ
จากที่ได้วันละสองสามพันก็ให้ได้วันละหมื่น
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปพัฒนานะครับ
สาธุ
พัฒนาต่อยอดไปอีก
ครับ
นะครับเนาะ
ครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่ต้องขอขอบคุณน้องนิกมากเลย
ครับพี่ ครับ
ก็คือ น้องพาไปซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างและเตรียมความพร้อมทุกอย่างให้พี่
อ๋อ
เพื่อที่จะ พร้อมเปิดร้าน ทำงานรับเงินรับ รับความปังๆต้องขอบคุณน้องนิกมากเลยนะคะ
โอ้ดีพี่ ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าพี่ไปเรียนที่อื่นเขาจะ ให้ ให้ทุกๆอย่างกับพี่มากขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่ามาเรียนกับน้องนิกแล้วรู้สึกว่าเออได้รับทุกอย่าง ความเป็นกันเอง
ครับ
บริการทุกอย่างข้าวกินฟรีทุกมื้อเลย ที่สำคัญ
ไม่ประเด็นผมผมว่าผมจะมามาขอค่าข้าวพี่คืนนะ เพราะว่าพี่เบิ้ลตลอดเลยอะ
เบิ้ลทั้งกินทั้งเข้าห้องน้ำ
ครับ ปกติต้องกินอาหารหรูหราใช่ไหมมากินมากินที่นี่อะไรนะผัดอะไรนะ
ผัดปลากระป๋องอร่อยมาก
ไม่น่าเชื่อที่เรามองข้ามมาหลายสิบปีใช่ไหมเจอผัดปลากระป๋องกับผักสดเป็นไง
เออเออใช่ ห้องน้ำดีมาก ค่ะคือคือแบบจริงๆพูดจากใจจริงๆ
ครับ
คือน้องนิกแบบ รู้สึกมี
อวยอวยแล้วนะนี่
รู้สึกมีความสุขไหมอืม
เริ่มเขินแล้วนะนี่เริ่มเขินแล้วนะนี่ตัวเริ่มหน่อยแล้วโอเคครับยังไงก็วันนี้ผม ไม่มีอะไรผมให้อาจารย์นะครับนี่ตัดผมตั้งแต่ ผมยาวเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมสั้นแล้วแต่อันเนี้ยก็คือจะเป็นอาจารย์ของพี่นะครับ
ครับ ค่ะ
ก็เดี๋ยวอันนี้ผมมอบไว้เป็นที่ระทึก
ค่ะระทึก
เวลาพี่ตื่นมาพี่ <laughs> ตกใจไม่ใช่ก็คือเก็บไว้ให้เป็นที่ระทึกเนาะว่าวันหนึ่งเราเคย
ครับ ระลึก
อ๋อเก็บไว้ให้เป็นที่ระลึกว่าวันหนึ่ง
อืมค่ะ
วันหนึ่งพี่พัดเคย เคยมาอยู่กับผม นะครับมาศึกษาวิชาความรู้กับผมเนาะ
ครับ
โอเคครับอ่ะผมอันนี้ผมให้พี่นะครับ
ขอบคุณน้องนิกมากนะคะที่
ครับได้เลย
แบ่งปันความรู้ให้พี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หวงความรู้
ครับ ไม่มีกั๊กครับ
คือแบบไม่มีกั๊กเลยแล้วก็น้องก็สอนเพิ่มเทคนิค ต่างๆที่เราไม่ได้ request มานะคะน้องให้เต็มที่
ครับ
เต็มที่จริงๆขอบคุณมากๆเลยขอให้น้องนิก ร่ำรวยมีเงินมีทองไหลมาเทมาลูกค้ามาจากทั่วทั่วสารทิศนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ให้ร้านน้องนิกดัง
ยังไงก็อ่าเดินทางปลอดภัยนะพี่นะโอเคครับขอบคุณครับ
ๆครับครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณน้องนิกมากๆเลยขอบคุณน้องนุ่นด้วยนะคะที่เป็นแม่บ้านแม่ครัวให้
ครับผม ครับ
รับส่งเป็น ลีมูซีนด้วยนะ
มามาดำมาดำ
เนี่ยหมาดำมีลีมูซีนรับส่งนั่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ